แต่สัญญาณต่อไปเป็นเส้นตรงมีวงกลมเหมือนจุดไข่ปลาแล้วก็มีวงกลมข้างในอีกแบบนี้นะครับ จะเรียกว่า mechanical connection นะครับ หรือสัญญาณทาง mechanic หรือ mechanic joint นะครับ อย่างเช่นแบบลูกลอยแบบนี้นะครับ หลักการทำงานของลูกลอยแบบนี้คือเราต่อเข้ากับตัวท่อน้ำได้เลย บริเวณนี้จะกลายเป็นก๊อกน้ำ basic เลยครับก๊อกน้ำถ้าลูกลอยตรงนี้น้ำหมดลูกตุ้มดิ่งลงใช่ไหมครับวาล์วน้ำก็จะเปิด ถ้าระดับน้ำเพิ่มขึ้น ตัวลูกตุ้มเนี่ยก็จะยกขึ้นสูง ตัววาล์วก็จะปิดนั่นเองนะครับ บริเวณตรงนี้แหละครับ ที่จะเรียกว่า mechanical connection นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ในแบบ P&ID เลยนะครับ จะเขียนแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวแท้งแล้วก็สัญลักษณ์ของลูกลอย เข้ากับตัว mechanical connection นะครับ ต่อเข้ากับตัววาล์วนั่นเอง สัญลักษณ์ต่อมานะครับเนี่ยเหมือนเป็นเส้นแล้วก็มีกากบาทกากบาทกากบาทนะครับ จะเรียกว่า capillary connection นะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ท่อเล็กๆนะครับ ท่อเล็กๆ หรือเป็นเหมือนคล้ายๆ ท่อแอร์อะไรแบบนี้ เป็นการแยกกระบวนการนะครับ ออกจาก main process line อย่างเช่น อุปกรณ์ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เป็น differential pressure นะครับ ที่ต่อเข้ากับตัว diaphragm แล้วก็ต่อเข้ากับสายตัว capillary tube นะครับ หรือ capillary connection นะครับ เพื่ออย่างเช่น ตัวเรานำไปวัดระดับนะครับ ในถังของเหลวที่มีความหนืด หรือมีการกัดกร่อน หรืออุณหภูมิสูงที่เราต้องการแยกตัว instrument ของเราเนี่ยแยกออกจากถังนั่นเอง หรือเครื่องวัดเราของเราเนี่ยแยกออกจากถังไม่ให้สัมผัสกันนะครับ เราก็จำเป็นต้องมี ตัวไดอะแฟรมเนี่ยมากั้นนะครับ แล้วถ้าเราจะกั้นแล้วเนี่ยเราจะส่งสัญญาณหรือแรงดันออกไปได้ยังไง เราก็จำเป็นต้องมีตัว capillary tube ที่บรรจุสาร บางอย่างเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณเข้าไปที่ตัว differential pressure นะครับ หรือที่เราเรียกว่า DP หรือ diff pressure นะครับ ก็จะมีขา high ขา low ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของ communication ละนะครับ ที่จะเป็นสัญญาณลูกคลื่นแบบนี้เนาะว่า electromagnetic หรือสัญญาณ sonic หรือสัญญาณพวก optical นะครับ หรือ nuclear signal เนาะแต่ถ้าเราเอาที่แบบเคยคิดว่าน่าจะเคยคุ้นเคยเห็นกันก็คือสัญญาณ optical เนาะหรือสัญญาณ fiber optic นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหมวดของ communication นะที่เป็นคล้ายๆ จุดไข่ปลาแต่ว่าไม่ได้มีจุดข้างในนะครับ เป็นจุดวงกลมเฉยๆแบบนี้เนาะแต่ใช้สำหรับในการสื่อสารข้อมูลที่เป็นชนิด Data นะครับ หรือชุดข้อมูล หรือตัว digital signal นะครับคำว่าชุดข้อมูลอย่างนี้ครับ ปกติเวลาเราสื่อสารกันเนี่ย สื่อสารกันด้วยสัญญาณอนาล็อกเนี่ยก็คือ 4-20 มิลลิแอมใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นชุดข้อมูลเนี่ยมันสามารถส่งอะไรได้มากกว่า อย่างเช่นตอนนี้เพื่อนๆกำลังดูคลิปผมเนี่ย จริงๆมันก็ส่งเป็นสัญญาณ 010101 ออกไปแล้วก็เข้าสู่โปรโตคอลอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไป display ที่หน้าจอของเพื่อนๆตอนนี้นะครับ นี่ก็คล้ายๆกันถ้าเอาใกล้ตัวของ ในงานอุตสาหกรรมของเรานะครับ ก็คือตัว HART Protocol นั่นเอง ที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างตัว instrument กับตัว controller หรือจะเป็นตัว ไอตัว portable นะครับในการเซตค่าของตัว instrument นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการ modulation สัญญาณนะครับ เข้าไปในสัญญาณอนาล็อกของเรานี่แหละนะครับคลื่นความถี่สูงก็คือ 0คลื่นความถี่ต่ำก็จะกลายเป็น 1 นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่งเป็นความถี่แบบนี้ จริงๆมันก็เร็วอ่ะนะเป็นปรับชุดข้อมูลไปนั่นเองนะครับ สัญญาณสัญลักษณ์ตัวต่อมานะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นลูกคลื่นเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเส้น หลักเส้นตรงหลักแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็น wireless signal นั่นเอง หรือมันไร้สายนั่นเองครับ ไม่มีเส้นตรงละนะครับ ก็ถ้ามาตรฐานในอุตสาหกรรมก็จะมีตัว ISA 100 wireless นะครับ ที่ใช้ในการสื่อสาร หรือเป็นระบบ network ที่ใช้ wireless ในภาคอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีมาตรฐานตัวนี้รองรับนะครับ แล้วก็เหมาะกับงานที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปติดตั้ง หรือว่าต้องการเดินสายไฟเยอะๆอะครับ เดินสายไฟไปตามอย่างเช่น tank farm แบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาตัว เลเวลแบบนี้ไปติดได้เลย แล้วก็ส่งสัญญาณเข้ากับตัวเราเตอร์หลักแบบนี้ได้นะครับ แต่จากที่ได้ลองฟังมาเนี่ย ก็ถือว่ามันมีเรื่องของ late time ในการสื่อสารอยู่เหมือนกันไม่ได้แบบ real time มาก หรือ real time จ๋าเนาะมันเหมาะกับการอะไรที่เป็นมอนิเตอร์ซะมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้ามีการปรับปรุงข้อมูลยังไงก็แจ้งผมมาได้เนาะหรือว่าผมมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันเรื่องของตัว Instrument ด้านเรื่องของ ISA 100 อีกทีหนึ่งนะครับ